สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อยครับ
อ๋อแม่ชื่อนางมาลีดวงศรีจ้ะอยู่บ้านเทนมีจ้ะ
อันนี้บ้านเทนมี
ไม่พอดีคอกมาอยู่บ้านยางค่ะ
อ๋ออยู่บ้านยาง
มาอยู่ที่ทุ่งนามาสร้างไว้ทุ่งนา
ครับผมมีวัวกี่ตัวครับ
ทั้งหมด10 ตัวแล้วจ้ะ
แต่วัวมีแต่วัวสวยๆนะครับผมเนี่ย
ค่ะก็พ่อบ้านเขาดูแลดีค่ะ
พ่อบ้านก็ดูแลดี
<laughs> ก็
เลี้ยงแบบบ้าน
เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะก็ให้กินฟาง
ทิ้ง
ทิ้งๆขว้างๆผูกตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผูกแบบทิ้งๆขว้างๆด้วย
จ้า แต่ก็คือตอนเย็นเขาจะ มีอาหารเสริมเหมือนกับว่าเอารำกากน้ำตาล
ครับ
ค่ะ
สังเกตดูว่าส่วนมากจะเป็นวัวเล่ใช่ไหม
ค่ะ
ชอบวัวสายพันธุ์นี้ป่ะครับหรือว่าไง
ก็มันเลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่าย
จ้ามัน
น้ำหนักดี
จ้ะ
นี่ครับผม
ตลาดเขาต้องการค่ะ
ตอนเริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับหรือว่าเป็นชาโลเล่เลย
พันธุ์ผสมค่ะ
พันธุ์ผสม
ผสมพื้นบ้านเนี่ยตัวกับ
อ๋อตัวกระป๊อกกระแป๊ก
<laughs> จ้ะ
วัวไทยเล็กๆเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อครับผมเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ กี่ปีแล้วล่ะประมาณ15 ปีแล้วจ้ะ
โอ้15 ปีโอ้
จ้ะ ก็ได้ขายมั่งอะไร
มีความสุขไหมเลี้ยงวัว
ก็มีความสุขค่ะพอมันเห็นมันคลอดออกมาอะไรอย่างนี้ก็โอ้ยแบบตั้งชื่อตื่นเต้นค่ะ
ครับผม ตื่นเต้นมาก ลุ้นตัวเมียตัวผู้
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้
อันนี้ผสมหลอดมาใช่ไหมครับนี่
ค่ะอันนี้ใส่ ใส่อะไรพ่อเนี่ยเชื้อใช่ไหม
น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อค่ะ500เองนะเนี่ย
500
จ้า
กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับผม
จ้าจ้า
แต่แม่เขาก็โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยชาโลเล่
น้ำเชื้อกลมมีแต่ใช้แต่น้ำเชื้อกลม
ใช้แต่น้ำเชื้อกลมเลย
จ้า
ครับผม
ราคามันประหยัดไงเลี้ยงแบบบ้านๆเลย
ครับผม
ไม่ได้ลงทุนเยอะ
เดี๋ยวเข้าไปหาพ่อกันหน่อยครับผม
ค่ะค่ะตามสบายทางนู้นเข้าทางนู้นเลยนะ
เฮ้
เออบานออกยูทูบ
<laughs> สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เฮ้อยากให้พ่อแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับหมอผม จิรศักดิ์ดวงศรีครับ
นาย
ครับผม
อยู่บ้านคินมี
เฮ้ ครับ วันนี้มีขายวัวไหมพ่อ
โอ้ช่วงนี้ยังไม่ขายครับถึงว่า
ช่วงนี้ยังไม่ขายบ่
รอลูกเปิดเทอม
ยังให้มัน ให้รอลูกเปิดเทอมก่อน
ครับ
เข้ามหาลัย
เข้ามหาลัย
อืม
เตรียมไว้ก่อน
ครับผม
เลี้ยงวัวส่งลูกเรียนมหาลัยเด้อ
ครับส่วนมากก็จะเป็นหลอดครับใช้ หลอดของกรมปศุสัตว์นะครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกเป็นของปศุสัตว์ครับ
คือว่าราคามันประหยัดหน่อยครับ
อืม
เพราะเราเลี้ยงไม่ได้เลี้ยง ดีอะไรมากมายคือเลี้ยงแบบบ้านๆนะ
ครับผม
ถ้าเราลงทุนเยอะเกินไปตัวมันไม่คุ้มอ่ะ
อ๋อนี่เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ
ก็คือเลือกแต่ของปศุสัตว์เลย
บางที ครับใช้ของปศุสัตว์
มีชื่อพ่อพันธุ์ไหมของปศุสัตว์ผมก็ไม่ค่อยทราบเนาะ
อันนี้ ส่วนมากชื่อแต่ผมไม่ได้จำหรอก
อ๋อชื่อแต่ไม่ได้จำหรอกครับเนาะ
ครับชื่อพ่อพันธุ์
แต่ก็จ่ายลูกดีนะครับผม
ครับ
เนี่ยสายกลมนะครับผม
มันก็ ครับก็พอได้ครับ
ครับ นี่
ส่วนมากมันผสมยากก็เลย
ส่วนมากมันผสมยาก
ไม่ได้ใช้ของแพงครับ
ครับผม น้ำเชื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ500
2 ล้าน 500ครับราคาปศุสัตว์ก็ประมาณนั้นแหละ
มานั้นแหละ
อืม
ไม่เอาแพงต้นทุน
ไม่เกิน 500
ครับผม
สูงไม่เอา
ถ้าเล่นพันสองพันเหมือนเขามันบางทีมันติดยากมันลงทุนเยอะ
ครับผม
เราไม่ค่อยมีทุนเยอะขนาดนั้น
เลี้ยงวัวมา15 ปีแล้ว
เขาเลี้ยงแบบเรื่อยๆอ่ะเลี้ยงแบบเล่นๆไม่ได้เลี้ยงจริงจังอะไรมากมาย
ถ้าผมถามตรงๆว่าวัวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือเป็นวัวฟรีหมดแล้วใช่ไหม
ครับวัวฟรีครับ
ถือว่าเป็นวัวฟรีหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วเนาะผลิตลูกผลิตหลานมาเยอะแล้ว
มานาน ครับ แรกๆเลยเลี้ยงไอ้วัวโครงการหลวงเนี่ยที่ว่าเลี้ยงเอาลูกอะ
อ๋อเลี้ยงเอาลูกเมื่อก่อน
ครับที่แรกเลี้ยงสองตัว
ครับผม
พอครบ5 ปี ครบ5 ปีก็คืนเขาตัวหนึ่ง คืนแม่พันธุ์คืนแล้ว
ครับผม
ไอ้ที่เราเลี้ยงผลผลิตก็จะเป็นของเราทั้งหมด
นี่ได้ลูกกี่ตัวครับตอนนั้น
ตอนนั้นเหลือ5 ปีมันก็ปีละตัวน่ะ
ห้าตัวน่ะ
ปีละตัวเลย
ครับได้ปีละตัวเลย
สุดยอดเลยครับผมนี่
ออกลูกทุกปีเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ผสมเราไม่ได้เลี้ยงพันธุ์บราห์มันเรียบร้อยอ่ะ
ครับผม นี่ผมว่าเขาจ่ายลูกดีนะครับผมนี่ดูไหลดูอะไรครับผม
ครับมันก็ พอได้
นี่เดี๋ยวให้ดูหลังนะครับ นี่ ชาโลเล่
อันนี้ เล่ผสมกัดแองกัด
เล่ผสมแองกัส
ครับ
อ๋อครับผม
เอาลูกมาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
นี่ ครับผม
ไม่มีเขา
ปลูกหญ้าปลูกอะไรไปไหมครับ
หญ้าก็มีปลูกบ้างครับปลูก
ปลูกหญ้าพันธุ์อะไร
หญ้าเป็นหญ้าขนหญ้าพื้นบ้านนี่แหละเนี่ย3
อ๋อหญ้าขน
กว่าปีส่วนมาก จะใช้เฉพาะหน้าแล้งนี่แหละคือว่ามันไม่มีหญ้าแต่ถ้าเป็นหน้าฝนหลักๆก็เป็นหญ้า
ครับ ลำบากไหมครับช่วงที่ไม่มีที่ปล่อยเนี่ย
อ๋อก็ลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าต้องทำงานด้วย
ทำงานอะไรครับทำงานประจำ
อ๋อก็ทำงานประจำก็คือทำก่อสร้างเนี่ยแถบละแวกบ้านหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อครับผมนี่ นี่
ตอนกลางวันก็มาเอาให้น้ำ
ครับ
ให้กินน้ำก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมตอนเย็นค่อยมาดูอีกรอบนึง
การเลี้ยงวัวนี่ถือว่าเป็นรายได้เสริมหรือว่าเป็นรายได้หลักเลยครับ
เป็นรายได้เสริมครับ
เป็นรายได้เสริม
ครับ
ต่อปีนี้ขายวัวทุกปีไหมพ่อ
อืมก็ขายทุกปีครับปีละตัวสองตัว
ครับ อยากให้ดูตัวนี้ครับผม
อืม
อันนี้เขาอายุกี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้ มันขวบหนึ่งตอน
ตัวผู้นะครับผม ยังไม่ถึงขวบ
ยังไม่ถึงขวบครับ
ครับผมอย่างตัวนี้ล่ะกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้เดือน ออกเมื่อวันที่1 ธันวาน่ะ
1 ธันวาครับผม
ครับ
จ่ายลูกดีเนาะพ่อเนาะ
พรศักดิ์นะคะน่ะพรศักดิ์
ครับครับ
ดูท้ายชื่อพรศักดิ์
นะ จ้าเนี่ยไอ้แดงนี่มะลิวันเนี่ย
พรศักดิ์สองแสง ตัวนี้
<laughs> อันนี้มะลิวันเนี่ย
มะลิวัน
ท้องเสียไม่รู้ไปโดนเป็นอะไรเนี่ยท้องเสียเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ฉีดยาครับเมื่อเช้าฉีดยาไปเข็มหนึ่งแล้ว
อ๋อครับผม ท้องเสียครับตัวนี้ นี่คือสายกลมทั้งหมดนะครับผม
สายกลมครับ
ดูลำตัวนะครับนี่
แม่เป็นลูกผสม
ครับผม
เล่มั่น
เหตุผลที่เลือกสายกลมก็คือราคาถูกนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เลี้ยงแบบบ้านๆก็เลี้ยงแบบนี้ง่ายๆเนาะ
ครับเพราะเราไม่ได้ดูแลดีอะไรมากมาย
ครับ
เลี้ยงแบบ
เดี๋ยวให้ดูทางนี้นะครับผม
เสริม
นี่ตัวผู้
คอกบ้านๆ
ครับผม บรรยากาศดีครับผมตรงนี้นี่
แต่เรื่องโรคเรื่องอะไรไม่ค่อยมีปัญหา อันนี้เป็นเลี้ยงมาไม่เคยเป็นโรคอะไรเลย
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ไม่เคยเป็นโรคอะไรเลย
ไม่เคยเป็นอะไรเลยจะมีแค่
แล้วที่เขาบอกว่าเป็น lumpy skin ช่วงนี้ไม่เป็นสัก
ไม่
เป็น
ตัวเลย
เคยเป็นตอนที่เป็นหนักๆก็ไม่เป็นสักตัว
เลย เป็นตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันเป็น
ตัวเดียวเม็ดเดียวมันก็
เป็นเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อ๋อ
แผลเดียวแล้วก็ฉีดยาก็หายแล้ว
ได้ฉีดอะไรป้องกันอะไรไหมครับ
ตอน
ฉีดป้องกันปากเปื่อยเท้าเปื่อยอะไรก็ฉีด
ฉีดแล้ว ฉีดวัคซีนทุกปีอยู่
ครับผม
ความสุขกับการให้ <laughs> ฟางวัว
มีความสุขกับการให้ฟางวัว นี่ ความสุขอย่างแท้จริง
เออ
ถ้าผมถามอย่างนี้คือประสบผลสำเร็จยังกับการเลี้ยงวัว
อ๋อประสบแล้วประ
ประสบแล้วใช่ไหม
สบความสำเร็จแล้วได้แค่นี้ก็โอเคแล้วยังเหลือคอก
ครับผมยังเหลือคอกเนาะ
อยาก จะทำคอกใหม่อยู่ก็รอดูก่อน
ครับผม
จ้ะ
แล้วเราได้ตั้งเป้าไว้ไหมการเลี้ยงวัวหรือว่าเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆตั้งเป้าหมายไว้ยังไงครับ
ตั้งเป้าหมายอยู่ อยากได้แม่พันธุ์สัก10 ตัว
อยากได้แม่พันธุ์สัก10 ตัว
แล้วก็จะแยกแบบทำคอกแยกว่าตัวผู้สำหรับขุนก็แยกต่างหากอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ ครับผม
จ้ะ
มุมมองนี่คือตั้งเป้าไว้กี่ปีถึงจะสำเร็จ
ก็อีกประมาณอุ้ยอันนี้ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆจ้ะจ้ะจ้ะ
ไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็คือเราเลี้ยงแบบสบายๆเนาะแม่เนาะ
เพราะช่วงนี้มีภาระลูกกำลังจะเข้ามหาลัยด้วยอะไรด้วย
อ๋อลูกจะเข้ามหาลัยด้วย
จ้ะ
แต่ผมว่าวัวก็ขายตัว2 ตัวก็ทำคอกได้แล้วเนาะ
อ่ะจ้ะ
นี่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
<laughs> ตัวผู้เหรอหนึ่งสองสามตัวเนาะพ่อเนาะ
มีอยู่ 3 ตัว
จ้ะ
นี่ผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับผม
นี่แหละพรศักดิ์ส่องแสง
พรศักดิ์ส่องแสง อันนี้คือชอบนักร้องโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
<laughs> มา
ดูครับผมนี่
พอดี
ดูลูกวัว
หลานเขาตั้งให้จ้ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อมะลิวัน
มาริวันอันนี้ก็เป็นชื่อนักร้องไหม
จ้า อ๋อชื่อคือเขา
ชื่อแม่ แม่ชื่อมะลิ
อ๋อแม่ชื่อมะลิ
ไม่ ไม่อย่างนี้เอาไอ้พรศักดิ์นี่คือทางนี้ชื่อจิรศักดิ์
อ๋อ
แล้วพ่อเขาอีกคนชื่อพรชัยเขาเลยเอาชื่อมา
มาคู่กัน
ลูกสาวลูกสาว
เอาอย่างนี้เลย
หลานสาว
<laughs> เข้าใจคิดเนาะ
จ้า
ตัวเมียนี่เหรอ
อ๋อมะลิวันนี่เหรอ
ที่มาที่ไปยังไง
ทางนี้ชื่อมะลิ
อ๋อแม่ชื่อมะลิ
แล้วแม่เขาชื่อวันวนัท <laughs> ก็เลยเอา
อ๋อวันมนัส มะลิวัน
มะลิวันมารวมกัน
<laughs> มีชื่อทุกตัวไหมตรงนี้
อ๋อจ้ะมีแต่ว่าทางนี้คือไม่ค่อยได้มาอยู่ในนี้ไงก็เลย
อ๋อ
ส่วนมากพ่อบ้าน
ทำอาชีพอะไรอยู่ด้วยครับตรงนี้
รับจ้างสีข้าวจ้ะ
อ๋อสีข้าว
จ้ะสีข้าวพ่อบ้านก็ทำงานก่อสร้าง
เห็นบอกว่าเมื่อกี้จะตำส้มตำด้วย
เอาใช่เนี่ยจะตำส้มตำให้พ่อบ้านกินตอนเที่ยงยังไงไปกินด้วยกันไหมคะ
อ๋อ ไม่ครับเอาเลยครับตามสบาย <laughs> ขอบคุณครับผม
จ้ะ
นี่ ฟางเหลือแค่นี้เหรอครับหรือว่าไงหรือว่าที่อื่น
ไม่อยู่ที่บ้านก็มีทางนู้นก็มี
อ๋อมีฟางอยู่กี่ก้อนครับตอนนี้
ทั้งหมดก็เกือบ กี่ก้อนนะพ่อ60-70 กว่าก้อนนะ
ประมาณ200ก้อนปีนี้
ประมาณ 200 ก้อนปีนี้
แต่ว่ากินเกือบหมดแล้ว
ต้องรีบตุนเนาะไม่งั้นแพงแน่นอนปีนี้
ไม่ค่อยให้กินหรอกมาเนี่ย
ก็รอเขาเกี่ยวนาปรังนั่นแหละ
ครับผมปีที่แล้วพอไหม
ก็พออยู่
อ๋อพออยู่
จ้ะ
ไม่ต้องไปเจออะไรก้อนละ60 บาทเนาะ
อ๋อไม่เจอหรอก
<laughs> ปีนี้น่าจะล่อไป80แล้วครับผมมี
นั่น
สิทธิ์ถึง80นะครับปีนี้
ใช่ใช่
นี่ วัวก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับผม
จ้า
มีตัวเล่มั่น
ตัวนี้เป็นเล่มั่นนะครับผมนี่ วัวก็มีแต่วัวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ
เอางั้นแม่ขอตัวไปตำส้มตำก่อนเด้อ
ครับขอบคุณครับผม
จ้า จ้าจ้า
เฮ้ โอเค โอเค วันนี้ก็ไม่รบกวนพ่อแล้วครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผมให้มาเยี่ยมชม
ครับครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับ